สวัสดีค่ะ ช่อง Neaw yu neaw kin ค่ะ มื้อนี้สิพาหมกจิ้งหรีดนะคะ ใส่หม้อ ไม่ต้องพึ่งใบตองเลยนะคะ วันนี้นะคะ อ่า มาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีพริกนะคะ มีกระชาย มีหอมแดง มีกระเทียม แล้วก็มีตะไคร้ซอยนะคะ เราก็เอามาโขลกรวมกันนะคะ ให้ละเอียดนะคะ ละเอียดได้เท่าที่เราสิสามารถตำได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแรงคนตำเนาะนะคะ อ่า ทีนี้เราก็เตรียมนะคะ หม้อนะคะ มา แล้วก็ใส่จิ้งหรีดของเรานะคะ จิ้งหรีดนะก็ อ่า เราซื้อมาแต่ตลาดนะคะ ยี่สิบบาทนะคะ เขาก็แหวะขี้แหวะหยังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาเครื่องปรุงที่เราตำเมื่อกี้นะคะ เอาลงไปใส่หม้อเลยนะคะ อ่า เครื่องปรุงที่เราตำมันก็สิบ่ค่อยละเอียดแรงนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังเรากินเองนะคะ ทีนี้ก็ใส่ใบชะพลูนะคะ หรือว่าผักอีเลิศนะคะ ลงไป ผักอีเลิศก็ซอยแหน่จักหน่อยนะคะ ตามด้วยใบบักขามอ่อนนะคะ ใบบักขามอ่อนก็อยู่ข้างบ้านเรานี่เองนะคะ เด็ดสดๆจากต้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักเราล้างเรียบร้อยนะคะ เราก็ได้มาแต่ตลาด กำละห้าบาท กำบักใหญ่หนึ่งนะคะ เราก็ล้างเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาใส่ลงไปที่นี่ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็ใส่บ่หลายนะคะ ก็สิมีน้ำปลาแดกนะคะ น้ำปลาแดกต้มสุกเนาะ อ่า ใส่ลงไปจัก อ่า กระบวงใหญ่ สิแซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับปลาแดกที่เราใส่นี่ล่ะค่ะ ถ้าปลาแดกแซ่บนะคะ กับข้าวเราก็แซ่บ เพราะว่ากับข้าวส่วนใหญ่ของคนอีสานก็สิมักใส่ปลาแดกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ อ่า จักถ้วยตวงหนึ่งบ่หลายนะคะ แล้วก็ใส่รสดีนะคะ ใส่ผงชูรสก็ได้นะคะ หรือสิใส่รสดี หรือสิใส่ทั้งสองก็ได้ก็บ่เป็นหยังนะคะ แล้วเราก็คนคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดของเราให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ก็คนนะคะ ให้ทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นเครื่องปรุง บ่ว่าเป็นผัก เป็นนะคะ จิ้งหรีดของเรานะคะ เข้ากันทุกอย่างนะคะ พอคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจั่งสิเอาทุกอย่างนี่นะคะ ไปตั้งไฟนะคะ ตอนนี้เราก็เอาหม้อขึ้นมาตั้งไฟแล้วนะคะ อันก็สิสั่นๆแหน่ค่ะ เพราะว่าเทิงจับกล้องเทิงจับตะหลิวนะคะ มันก็บ่อยากถนัดปานใดนะคะ สิใช้คนถ่ายให้ก็บ่แม่นนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็รอให้น้ำมันเดือดนะคะ เราคนให้เข้ากันสักพักหนึ่ง เราก็สิเอาฝาปิดไว้นะคะ แล้วให้มันเดือดนะคะ ทีนี้พอแต่เดือดแล้วนะคะเราก็สิเปิดฝาเบิ่งนะคะว่าน้ำมันบกหรือยังนะคะ ถ้าน้ำบ่ทันบกเราก็ปิดไว้อีกจักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่หมกจีลอของเรานะคะได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ปิดแก๊สนะคะ เพราะว่าอ่าน้ำมันบกเบิดแล้วนะคะเราก็พร้อมสิตักใส่ถ้วยแล้วก็กินข้าวแลงกันนะคะ เมนูง่ายๆแต่ว่าแซ่บก็ลองพากันไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ เหมาะสำหรับแม่บ้านที่บ่ค่อยมีเวลานะคะก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะ แล้วก็รสชาติแซ่บนะคะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ